ร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย เป็นดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย
เชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกท่านออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติในวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ เตรียมบัตรประชาชน ตรวจสอบสิทธิ์ เข้าคูหากากบาทเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติ ร่วมเป็นหนึ่งพลังที่ขับเคลื่อนประชาธิปไตย สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง
ดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย เป็นดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย